อ่ะเดินดูผึ้งมาเจอมิ้มครับผมที่แรกนึกว่าผึ้งนะครับโอ้โหอันนี้ double ใหญ่หัวน้ำใหญ่ครับผม ไปครับผมเดี๋ยวจัดการนะครับให้พี่มิวตัดนะ มาหนู
หายากสุดอยู่
ยาแห้งได้ยังหนูอะ ใหญ่ครับผม เห็นไหมหนู
เอามาทิ้ง นะ
ตั้งให้ควันก่อนจะเพิ่งเข้าไป ให้มันควันเอาไปทั้งลมลมอยู่ไงลูกเออ แล้วหนูก็เป่าควันใส่เลยเปิดในโม่งเป่าขึ้นไป สูงสูง เออเป่าพวดเข้าไปที่รังรังมิมอ่ะ เป่าอีกหน่อยนึง
พอมั้ง
อืม โอ้โหหัวน้ำ
มันแก่มันจะนี่นะมันข้างล่าง
แก่ยิ่งแก่ยิ่งน้ำดีถ้ามันเขตน้ำดีไม่ต้องกลัวหนู
ใช่ไหมพ่อ
หนูดับไฟก่อน ถือมีดให้พ่อดิ ไม่ต้องเป่ามาแล้วลูก
หน่อยนึง เพื่อความชัวร์ มือถือใช่ไหม
อืม
เอาดิ
ใหญ่มาก
ระวังหนูว่าเกี่ยวเกี่ยวแน่นอนแถววันเต็มเลย
หืม เกี่ยวป่ะ
เอาควันไหม ใหญ่มากครับ น้องขาดเลยแถววันติดข้างบนอันนึงเห็นไหม นั่นแหละ
พอแล้วโอ้โห
ออกไปนอกเลยไปเนี่ย
ไม่ออกตรงนี้ โอ้โหบอกว่าสุดยอดมากครับผม
อืมใหญ่จัด
ขึ้นมาหนู เนี่ยฮะ
อืมใหญ่ ใหญ่กว่าตัวพ่ออีกอะ
เดี๋ยวเอา หืม
วางแนวนอนนอนไง อืม
เกสรเยอะมากครับผม
อืม อืม
นี่ครับ เบลเลอร์เลยครับผม ยาวนะครับผม อืมทำไมนอนไอ้ยืนกอดอย่างนั้นนะหนู
โอ้โหควันไม่มิน
แจ่มหรือเปล่านะหนู
แจม
อืม โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัดแต่งนะครับ
อืม
เดี๋ยวล้างผมจะไปแขวนไว้ที่เก่านะฮะไม่เอานะครับผม
พ่อมาทำควัน กิ่งใหญ่จัด เมื่อกี้มันอ่อนไงพวกนี้
อืม เอาไปอย่างนี้ก่อนนะหนูเพราะว่ากันมันพลิกเนาะ
อืมยังไงกัน เผามิม
เฮ้ยอย่าเพิ่งทำ
วิธีการคว้างเชือก ไม่ถึงอักหรือจากสภาพ <laughs> เออว่าแล้ว
เลย
<laughs>
ค้างป่ะ
ค้าง
ไม่ค้าง
ให้หนูคว้างให้ป่ะ
ไม่ต้องนั่นยิ่งไม่
<laughs> เออ ไม่เรื่อง อืมเกี่ยว <laughs> เออเอาเรื่อง เอาทำควันก่อนเดี๋ยวมันจะแตก ให้หนูช่วยดึงไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
เฮ้ย หรือว่าไม่ได้กินนะมิมรังเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ขาด อยู่ไหนนะ
ไม่ถึงว่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวบอกให้หนูดึงเดี๋ยวจับกิ่งให้ ดึงดึงลงมา ดึงลงมาดิจะจับกิ่งนี้ให้ พ่อทำขวัญก่อนเถอะเอาเนี้ย มันจะแตกเธอหนูดึงให้นี่ ถ้าจะลงอีกก็บอกนะหนูจะดึงได้ตลอดเวลา อืมไม่หยุดแล้วจัดการเลย เอาควันมาหน่อยพ่อเอาควันมาหน่อยนึง มันแตกแล้ว เอาควันมาดิ
จับไปนะ
โอ้ยอยู่เร็วพ่อ
ทำไมอ่ะ
มันจะหลุดมือ
ไม่ใช่ เดี๋ยวทำมีดก่อนนะ จับไปนะ
อยู่เร็วจะหลุดมือแล้ว
อ้าว หนูไปเอามีดมา
ไปนะ ไปนี่จะไปไหน
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาเลย
กิ่งไหนวะ อ่อนนะครับ กว่าจะได้
เดี๋ยวว่าหัวน้ำอ่ะ ฮะ
หัวน้ำอยู่ในนั้นอย่างนั้นเลยฮะเป็นเงาดำๆนั่นแหละครับ โอ้โห
เละหมดเลยไง
ก็มีนิดหน่อยเดี๋ยวเอาไปกินลูกอันเนี้ย
แค่นี้พอไหมเนี่ยจะได้ทำถูก ฮะพอไหม
หัวน้ำทั้งนั้นเลยครับผม อือหือ มิวกินไหม หวานครับวันก้อนนี้ขอเลยนะครับผม
หวานจัด
สุดยอดเลย อือหือ แมวเหรอเราอะ เอาถุงมาใส่ไว้กินนี่เนี้ย
แสบคอ
นี่หล่นลงมานะครับผม
หวานจัด
กิ่งมันแข็งนะครับ ขอครับผมน้ำอยู่ข้างในเต็มเลยนะครับ มิวบอกแสบคอ <laughs> หวานจัดโอเคขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป นะครับผมน้ำหอมหอมหวาน นี่ขนาดไม่มีรังนะครับผมถ้ามีตัวอ่อนสักหน่อยเนี่ยปิดตาสวยเลยนะครับ เสียดายครับผมสวัสดีครับ